นี่ครับหงส์ดำครับ นี่ก็เป็นคาเฟ่ รุดอิง แม่นบ่ เป็นโรงเรือนผักไฮโดรครับนี่ ผักลอยฟ้าครับนี่ บริษัท บิกเกส ฟาร์ม นี่ก็แผนกกุ้งก้ามปลามครับนี่ กุ้ง ก้ามกราม มีโรงเรือนผักครับ <coughs> มันหลายแรงครับผมก็ จักสิไปทางใดล่ะครับนี่ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นโรงเรือนปลูกผักนี่ครับ โรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิกครับมีหลายระบบครับมี ปลูกแบบ มีฮอดพัดลมครับนี่ มีฮอดเซ็นเซอร์วัดความอุณหภูมิครับ แล้วก็ ระบบอัตโนมัติก็มีครับนี่ โอ้สุดยอดครับ นี่เป็นตึกครับนี่ โอ้ นี่ครับเขื่อนลำปาว ออกมาฮอดพี้นะ คนก็อู้หลายคักครับ อันนี้จะเป็นนี่ครับ หงส์ดำครับนี่หงส์ดำโอ้ย หงส์ดำ ตัวบักแพงครับหงส์ดำนี่ มันเลี้ยงไว้ นี่ครับหงส์ดำครับ อื้อ มีแต่ตัวงามครับหงส์ดำ ไป ต่อครับไปต่อ